คนวันพฤหัสได้ไพ่ Two of Wands Two of Wands ในลักษณะของการงานการเงินความรักความโชคดีคือ partner คำว่า partner ที่ดีคืออะไรครับเรากับองค์กรเรากับ Product ในการทำธุรกิจเรากับเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องลูกค้า มันมีการเกื้อหนุนและเกื้อกูลกันทำให้เกิด ความสุขในชีวิตในการทำงานทำธุรกิจ และมีโอกาสที่ได้ต่อยอดกับธุรกิจต่างๆลงไปนะฮะสองคทาบ่งบอกถึงการทำงานมากกว่าสองอย่างไม่ว่างานประจำการศึกษาต่อไม่ว่าการลงทุนและงานประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการเป็นที่ปรึกษานะครับและในเรื่องของ รายได้ที่เกิดจากต่างประเทศทั้งทางตรงและทางอ้อมก็แปลว่าความรุ่งเรืองทางทางการงานของคนวันนี้โชคชะตามาจากต่างชาติต่างประเทศและ partner ที่ดีดาวอุปถัมภ์ที่ดีนะครับส่วนการเงินแปลว่าการสร้างฐานะจนมีความมั่นคงมากขึ้นในชะตาชีวิตจะมีเงินอยู่ในแบงก์ในธนาคารหลายแบงก์หลายธนาคารมีเงินกองทุนนะครับมีหุ้นอยู่ในธนาคารนะครับอยู่ในตลาดหุ้นแล้วก็สามารถมีคำว่าเงินฝากในต่างประเทศร่ำรวยถึงขั้นมีบ้านมากกว่าหนึ่งหลังและรถมากกว่าสองคันนี่คือคำว่าเปรี้ยงป้างของคนวันนี้มากเรื่องของความรักความโชคดีของคู่ นะครับเดินทางข้ามเวลามาถึงสามร้อยกว่าปีทำให้วาสนาส่งผลต่อความรักและโชคชะตามีความสุขในชีวิตและจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขจนหมดลมหายใจไปข้างหนึ่งนี่คือความโชคดีของคนวันนี้ครับปังปุริเย่มากนะครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ